เราต้องอย่าลงที่ตึงๆใช่ไหมอันเนี้ย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ต้องลงที่ตึงๆดิ มันจะได้ใส่เยอะ ลงฟ้าไปเลย
ไม่ต้องรอขอบขอบ
กับแก้วไปนะ
ต้องขอบขอบ
ลงฟ้า ลงฟ้า ผมว่าอยากเล่นหนังทะเลทรายอ่ะไม่ไม่ไม่ได้เล่นแบบใหญ่ทะเลทรายนานมากแล้ว
มันเล่นไม่ได้มันมีเวลาเปิด
นั่นแหละเวลาเปิดกี่โมง
เปิด เปิด สี่ทุ่มหนูไปเล่นบ่อยมาก
เนี่ยไม่
หกโมง
เล่นนานมาก
มีคนหรือเปล่า
ไม่อะ เขาลงไม่ถึงกันหรอก ถึงลงถึงเขาก็ลงที่อื่นกันนะ
ก็จีสั่งมาแล้วครับ แต่เขาที่แล้วริวโกงนะคลิปที่พี่ลงก็เห็นว่าริวโกง
เขาจีเป็นภาษา โกงไงเหรอ
ริวริวโกงเขาใช้ปืน ไม่อยากใช้ปืนต้นเกมเขาขี้โกงครับทุกคน
มีดพกนี่ถือเป็นมีดอยู่ใช่ไหม
ฮะ
มีดพกอ่ะ
พี่พกได้หมดทุกอย่างยกเว้นปืนไง
ระเบิดก็ได้ใช่ไหม
ระเบิดได้หมดทุกอย่างได้หมดอะยกเว้นปืนอะสิ่งที่เรียกว่าปืนไม่ได้
ไอ้เหี้ย
แต่ว่าปืนยิงยามันไม่ไม่ไม่นับนะปืนยามันเอาไว้ยิงเพื่อนได้ไม่นับ ก็ถือว่าเป็นปืนยิง เพิ่มเลือดเพื่อนอะไรจะไปยิงคนอื่น
คงไม่มีใครบ้าเอาปืนยิงยาไปบวกกับปืนในนั่นหรอก
<laughs> มีก็มีนะก็ตอนบอลไงบอลไงตอนบอลจะได้ไหมบอลที่มีคนยิงบอลยิงด้วยปืนยิงยา
ไม่หวังดี
คาตาน่า
อยากให้เลือดเขาเพิ่ม
ผมอยากได้เออไอ้นั่นครับ
ช่วยเหลือทีม
เคียวเคียวเกี่ยวใจ
<coughs> ใช่เคียวมันแรง เจอคนพี่เจอคน
เอามันสั่นอยู่ตรงไหนวะน่ะ
<laughs> จะของไม่เจอคนแบบ
ตอน แต่ว่าที่รู้ว่าศพมอนศพมอนก็คงไม่มีอะไรให้มันฟาร์มอะผมเพราะเราก็ไม่มีอะไรเหมือนกัน
โอ้
เฮ้ยสาม
โหคนแรกเนี่ย
เจ็ดสาม
ไม่พี่แต่แต่มันมีด้านหลังนะ
เฮ้ย บีเก็บสามเลยเหรอ บีโหดไปแล้วอะแต่ว่าบียิงหัวมันเหรอ
ใช่
แค่ไว้ในหัวใจ
เฮ้ยคุณใช้ปืนเหรอ
ไม่ผมใช้
โอ้โห
ไอ้เคียว เก็บเก็บหมดเลยเมื่อกี้เห็นชื่อมันขึ้น
ขี่ ขี่จะตาย
มันกี่ตีวะเนี่ย
มันมันเยอะจังเลยอ่ะ
สองตีอะ
ยังไม่รู้สักคนได้นะ
เฮ้ยคนที่ร้องเพลงอ่ะเขาตายหมดตี้แล้ว เฮ้ย รู้ตัวไหมเนี่ย
ฮะฮะ
เขาตายหมดตี้แล้วเนี่ย
น่ารักจัง
แป๊บนึงฮัลโหลพี่ว่าไงกันนะ
โอ้ยเขาตายกันหมดตี้แล้วเจ๊ทำอะไรอยู่
หนูชูทุกคนอยู่ไง
อ๋อนึกว่าร้องเพลงหรือไม่รู้ว่าเขาโดนฆ่าตายหมด
ใช่หนูไม่ใจจืดใจดำขนาดนั้นหรอก สมพร <coughs> สมพรอยู่ไหน
เอ้า
อ้าว คนชุบไป
อ่าฮะ
คนชุบคนขึ้นมาพี่รวยมากพี่รวยเหรียญมากเลย
<coughs> แต่ ไม่ได้สวย
อ๋อ หรือ เช่นล่อให้มันเข้ามาในบ้านแล้วเราก็ลุมมันจุ๊บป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 ุ๊บมันไป
<laughs>
ให้มันคิดว่ามีคนเดียวเว้ยให้มันคิดว่ามีคนเดียวแล้วพอมันเข้ามาในบ้านเรียบร้อย
แต่คาตานะตานี้มันเกลือมากเลยปกติหนูเจอเกลื่อนพื้นไม่หมดเลย เออ
ผมไปเอาเคียวอยู่โรงงานคุณหรอก ว่าจะได้มา
มันน่าจะยังไม่เอาไปหรือเปล่าเพราะว่าคนใหญ่ถ้ามันเล่นปืนมันก็จะเอากระทะมากกว่า
ไม่มีใครหยิบ อี
เขาจะเอากระทะมากกว่าไง
ทำกระสุน มันกระสุนให้ไม่ได้
แล้วคุณริวมีเขียวอย่างเนี้ย
หนูมีแล้ว
แล้วคุณเอ่อคุณป้อนน่ะ
อย่างอย่าง
<coughs> มีใครจะใช้ระเบิดไหมอ่ะหนูเจอระเบิดสองลูกแล้วนี่
ให้วีวีคุณไม่เอาตัวระเบิดมาหรือเปล่า
แต่หนู ปาระเบิดไม่
ผมเอาปาระเบิดมาอยู่
เออให้เอาให้วีไป
แป๊บนะศพผมอยู่ไหนวะ เคียวอยู่ไหนอ่ะ
นี่นี่เขียว
ยังไงเคียวอยู่ที่ม่อนหน้า
ไหน
รู้รู้รู้อะรู้อะ
อ๋อ
โอ้วีตาบอดไปเนี่ย อ่ะจะเหยียบผ่านหน้า
ไม่รู้ว่ามันอยู่ในกล่องไงรู้ว่ามันอยู่ในกล่อง
มันเป็นงูฉกตายหาเลย อย่าขับให้มันมีพิรุธสิไม่มีปืน
ก็จะขับไม่ชนเลย
ทุกคนรวมใจกันฟังรถด้วยนะพร้อมๆกันด้วย รู้ใจกัน
มันเร็วมากอะ
พี่พี่คนนั้นบนเขา
เราต้องรอให้มันลงมาเราต้องใช้วิธีการลุมสกรรม
ได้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 แค่มองอ่ะได้เราได้แค่มองอ่ะ พี่ตัวนี้มันน่าจะเล่นได้อยู่อะพี่
ถ้า
อยู่บนเขาหรือมั้ง
ใช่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 
เราเราจะอ้อมไหมอ่ะจะจะอ้อมขึ้นไปหรือเปล่าหรือไงรอวง
เรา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 ดูวงก่อนเราดูวงก่อน
นะ
ไปเก็บ airdrop ดีไหมนะมันคงไม่มีอะไรหรอก <coughs> แต่ตอนนี้หนูไม่มีนกเอ้ยหนูหนูเอานกมามาเลย <coughs> ไม่มีไอวอล อ่ะไอ้
เรา
ดูดิมีคนเร็ว ฟิว ฟิว
มันชุบกันเหลือแปดคนแล้วอ่ะน่าจะเหลือตี้หนึ่ง
เอ้า เฮ้ย
มันมันน่าจะเหลือมันมันมันน่า
โพชินก มันอยู่โพชินก
อยู่ตรง
อยู่โพชินกอยู่โพชินกเพราะว่ามันชุบโพชินกเราอยู่โพชินกเราถ้ามันชุบได้อยู่โพชินกเรา
อืม
เพราะว่าร้านอยู่ที่โพชินกแสดงว่ามันชุบที่โพชินก
พี่หนูเปิดโดนะ
ดูดู
พี่พี่พี่เห็นแล้วอยู่เขาอยู่ที่บ้าน
เฮ้ยพี่มันมันลงมาเต็มเลย
อยู่อยู่บ้านเขียวอยู่ฝั่งอยู่อยู่
อยู่บ้านเขียวใช่ใช่
เฮ้ยแต่ไม่ได้ปืนแล้วอ่ะไม่ได้
เขาเขาวิ่ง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 เข้ามาในบ้านละเออนะ เออแล้วละ
มาแล้วมามามาเป็นคนมาเป็นคนมาแล้วลูกลูกสองลูกสอง
อยู่สองนาที
เอาเรียบร้อย
ไม่ได้ความไม่
เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยเข้ามาทำไมนั่นมันดงอะไรรู้ไหมว่าดงเคียวนะจ๊ะ ดงเคียวนะจ๊ะบอกเลย
ตายอยู่
ใครมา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 ใครกระโดด
อุ้ยอุ้ย
ล้มล้ม
เหลือคนหนึ่งคนหนึ่งอยู่บ้านนู้นบ้านหมดเลย สู้ไม่ได้เหรอวะเนี่ยดูดิเป็นปืนก็สู้คนมีเคียวไม่ได้
ไป
ระเบิดปาไปเลยระเบิด
เอ้า
เอา ถ้ามาตอนไหนวะ
เจ็บมาก
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
โดนแล้วโดนแล้วโดนไปร้อยหนึ่งแล้ว เอาเรียบร้อยไปดิ
ครับ